สวัสดีค่ะ อารมณ์ลักษณะวิมลนะคะ พัฒนากรประจำตำบลสระแก้วนะคะ วันนี้มาเยี่ยมโคกหนองนานะคะ แปลงป้าเตี้ยงนะคะ บ้านหัวคูหมู่ที่ 9 ตำบลสระแก้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้เจอป้าเตี้ยงนะคะ มาเจอสามีป้าเตี้ยงนะคะ พี่ธวัฒน์นะคะ
ผู้ดูแล
พี่ธวัฒน์ได้ดำเนินการอะไรไปถึงไหนแล้วอย่างไรคะ หลังจากขุดเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับผมได้หลังจากขุดเสร็จก็แบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งเป็นโคก ประมาณ 10% และก็ เป็นหนอง อีกด้านหนึ่งเป็นหนอง30แล้วก็เป็นนา30แล้วก็เป็นที่เรียกว่าที่ราบพื้นที่ราบทั่วไป30
แล้วตอนนี้ได้ปลูกอะไรบ้างแล้วคะในแปลง
แบ่ง นอกจากนั้นก็แบ่งเป็นโซนอีกเป็นโซนพืชแปลกเป็นสถานีต่อไปนะคิดว่าถ้ามันครบวงจรจะเป็นสถานีพืชแปลก และก็สถานี คนเอาถ่านก็เตรียมอุปกรณ์เป็นเผาถ่านเพื่อใช้ วัตถุดิบในนี้เป็นเชื้อเพลิงเผาถ่าน แล้วก็ที่ปลูกพืชก็มีพืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัวลงไว้เยอะแล้วมีอะไรบ้างคะ
มีแตงกวาประมาณ120หลุม แล้วก็กำลังออกดอก ผลผลิตยังไม่ได้แต่ว่ากำลังออกดอก แล้วก็อีกด้านหนึ่ง รอบสระเป็นฟักทอง เป็นลูกแล้วตอนนี้ลูกเริ่มเป็นแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็น กล้วยไข่ประมาณ200กว่าต้น ก็เริ่มกล้วยก็เริ่มนะทีนี้มาเป็นพืชหลักเป็น เหมือนพืชสมรมมีมังคุด แล้วก็ โดยรอบนี้จะกะว่าจะปลูกเป็นทุเรียนบ้าน ไปหาพันธุ์ดีๆให้รอบสวน บรรยากาศต่อไปอนาคตถ้าว่าโคกหนองนานี้เดินไปได้ไกลเนี่ยเที่ยวรอบสวน
ได้
อยากได้บรรยากาศเก่าๆเหมือนสมัยก่อนเห็นทุเรียนบ้านจะไม่รอให้มันหล่นแล้วก็ค่อยไปเก็บ
แล้วก็วิ่งไปเก็บนะคะ
อยากได้ บรรยากาศแบบนั้นเดี๋ยวสร้างไว้ก่อน แต่โดยหลักๆแล้วส่วนมาก เป็นพืชผักสวนครัว ที่พอจะประทังชีวิตเป็นทรัพยากรทางอาหาร อีกด้านหนึ่งที่เป็นนา ทางนี้ไม่ได้ปลูกข้าวแต่จะเป็นผักบุ้งเป็นผักกูดอันนี้ก็ปลูกแล้วกำลังผักบุ้งเริ่มเก็บได้
เพราะว่าที่นี่จะต้องเป็นศูนย์เรียนรู้
ตอนนี้
ชุมชนประจำหมู่บ้านเพื่อให้ ทุกคนที่สนใจในการ เรียนรู้เนี่ยเกี่ยวกับโคกหนองนาเนี่ยสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะคะที่วัดเนี่ยสามารถเป็นวิทยากร บรรยายเกี่ยวกับ การปลูกพืชผักการทำทุกอย่างอะค่ะในหมู่บ้านในชุมชนในแปลงเนี่ยสามารถเป็นตัวอย่างได้
คือแปลงนี้คือ อยากให้เป็นปลอดสารพิษ 100% เลยเป็น พืชผักที่ปลอดสารพิษ
คุณนะคะวันนี้พี่วัดที่มาให้ข้อมูลเราหวังว่าที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะอาจจะเป็นต้นแบบเราหวังนะคะแต่ว่าพี่วัดต้องทำได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ต้องทำนี่ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
โอ้ก็ขอบคุณพี่วัดมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องทำอยู่แล้วครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ